บูธรถยนต์ Mazda ซึ่งจัดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม ณ อาคาร Challenger นะครับ หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมอยู่กับทางผู้บริหารรถยนต์ Mazda นะครับ พี่อุทัยจะพาเราชมภายในงาน แล้วก็พาเราชมรายละเอียดของบูธรถยนต์ Mazda ว่าครั้งนี้ Mazda จะนำรถยนต์อะไรมาจัดแสดงรวมถึงแคมเปญเด็ดๆภายในงานครั้งนี้บ้างครับ
ก็สำหรับปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่า Mazda เองเนี่ยนำรถทุกรุ่นนะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับตอนนี้ทั้งหมด
ครับ
เจ็ด รุ่นนะครับ ตั้งแต่นับตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นมานะครับ
ครับ
เริ่มตัวแรกก็คือตัว Family เอส ยู วี นั่นก็คือตัว Mazda CX-5 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งเป็นแบบ สาม แถวนะครับเจ็ดที่นั่งแล้วก็แบบ
ครับครับ
สาม แถวกับแบบกัปตันซีทนะครับ
อ่า ครับ
ครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับช่วง Motor Expo ปีที่แล้วก็จะเปิดตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ
ครับ
ที่มาพร้อมกับสีใหม่นะครับ Platinum Cross นะครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็มีตามมาด้วย Mazda สอง นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม แล้วก็ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นก็คือการเปิดตัว เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ที่มาพร้อมกับสีใหม่ Platinum Cross
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ คันนี้ คันนี้เนี่ยผมทราบว่าเป็นรถธงของ Mazda เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ก็ยังขายดีอยู่จนถึงจุดทุกวันนี้
ก็ตั้งแต่เปิดตัวมาถึงวันนี้นะครับต้องบอกว่ายอดขายสะสมของ
ครับ
Mazda สองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เรามีลูกค้าที่ขับ Mazda สอง Skyactiv รุ่นนี้นะครับอยู่ประมาณ
ครับ
สองแสน สองแสน คนนะ
สองแสนท่านแล้วใช่ไหมครับ สองแสนรายโอ้
ครับใช่ อืมครับครับ
แล้วแคมเปญในงานมีอะไรบ้างครับพี่เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าณ ณ วันนี้เองเนี่ยในงาน
ครับ
MOTORSHOW แห่งนี้นะครับก็เนื่องเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือน้ำมันนะครับมาจองหมื่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
Mazda ให้ฟรีบัตรเติมน้ำมัน
ครับ
ห้าพัน บาท
ครับอ๋อ
นะครับ แล้วก็กระเป๋าเดินทาง
ครับ
นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เช่นดอกเบี้ย ตอนนี้ก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็ฟรีนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ฟรี Mazda Care อีก สาม ปี
โอ้เยอะเลย
นะครับ
เรียกว่าจัดเต็มนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆครับ พี่อุทัยมีอะไรที่จะนำเสนอเราบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาชมที่งานแห่งนี้ได้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับจนถึงวันที่
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
สาม
ครับ
เมษายนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกนะครับ ก็แวะไปที่โชว์รูม Mazda ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศอ่าครับ
แคมเปญเดียวกันนะครับ เงื่อนไขเดียวกัน แวะไปชมไปทดลองขับได้นะครับ
อืม
ที่โชว์รูม Mazda นะครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้พี่อุทัยนะครับก็พาเรามาอยู่ที่ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับหรือว่ารถปิกอัพของ Mazda ในงานครั้งนี้
ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับพี่
ก็ในในปีนี้นะครับ เราด้วยพื้นที่ที่จำกัดนะครับ เรา
ครับ
เรานำปิกอัพมาให้ลูกค้าได้ชมเพียงแค่หนึ่งคัน แต่ว่า ทุกโชว์รูมมีหมดนะครับแล้วก็
ครับ
Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ยตอนนี้ยังตั้งแต่เราเปิดตัวมาเนี่ยยังไม่มีการปรับปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ยังเป็นสเปคเดิมอยู่นะครับ ลูกค้าที่ที่เป็นสไตล์ของปิกอัพเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะสัมผัส อยากจะขับ อยากจะชมตัวมันเป็น อยากเข้าไปจอย อยากเข้าไปแจมใน activity ต่างๆที่ทางทาง
ครับครับ
บริษัทจัดขึ้นนะครับ
ครับครับได้ครับ
นี่เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของโรงงานนะครับ
นี่ นี่คันนี้ครับ
ที่ ลูกค้าสามารถที่จะ เลือกชิ้นไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาทั้งชุดนี้นะครับ
อ๋อ ไม่จำเป็นใช่ไหมครับอ๋อเลือกจ่ายได้เฉพาะชิ้นที่ชอบ
ไม่จำเป็นครับ ครับ อันนี้เป็น Official ของ Mazda เลย Kensho นะครับเป็น Accessory ตกแต่งที่เสริมความสปอร์ตเข้ามานะครับ
อ๋อครับ อืม ของ Mazda Japan เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้สวยมากๆครับ ก็จะมีชุดตกแต่งด้านหน้า
ครับก็เป็นสเกิร์ตรอบคันนะฮะ
ด้านอ๋อรอบคันใช่ไหมครับเป็นการตกแต่ง
นะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับ
ชุดตกแต่งรอบคันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
จริงๆแล้วไม่แพงเลยหมื่นกว่าบาทเอง
อ๋อหมื่นกว่าบาทเอง
แต่ว่าเลือกได้เลยจะเอาชิ้นไหน หรือว่า
อ่า
ต้องการชุดไหน
ครับ
ด้านข้างก็ได้ ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้ หรือด้านท้ายอย่างเดียวก็ได้
ครับครับ
ครับ
ไปดูไฮไลท์เด่นอีกรุ่นก็คือซี
ครับ
เอ็กซ์ สามสิบ นะ
ครับ ซี เอ็กซ์
crossover ที่น่าสนใจครับ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเราเปิดตัวมาก็ย่างเข้าสองปีนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็น crossover ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าค่อนข้างมากนะครั้บ
โอ
ก็ทำให้ Mazda เนี่ยนะครับ จากแบรนด์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับกลายเป็นว่ารถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ความต้องการของวัยรุ่นค่อนข้างเยอะครับ
ครับ สำหรับ เอส ยู วี อะครับพี่ได้ข่าวว่ามีอีกสองรุ่นในใช่ไหมครับที่นำมาโชว์ในงานครั้งนี้
ครับ ครับก็ ก็ในตระในในตระกูล Family เอส ยู วี นะครับก็คือที่ใหญ่สุดเลยนะครับก็คือ
ครับ ครับครับ
Mazda ซี เอ็กซ์ แปดซึ่ง
ครับ
Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮะลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับ
ครับ อ่าครับ
คนที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ซึ่งในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีให้เลือกนะครับ
ครับ ครับครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถประเภทรถปิกอัพดัดแปลงหรือว่าเป็น พี พี วี นะครับ
ครับครับ
แต่ว่า ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยมีโครงสร้างมาจากตัวถัง
เอส ยู วีแท้ๆใช่ไหมครับ
คือของรถยนต์นั่งก็คือ
โมโนคอก
monocoque นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็น
ครับผมอืม
เอส ยู วี นะครับให้เรานะครับ
ครับครับ
โดยเฉพาะ เบาะนั่งแบบสามแถวนะครับ
ล่าสุดใช่ไหมครับ ปีที่แล้วปรับเปลี่ยนเบาะสามแถว
ครับ
หกที่นั่งเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีเพิ่มในเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นเบาะแบบ
อ๋อติดตั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน
ที่เราเรียกว่ากับ captain seat
อ่าครับพี่ครับพี่
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมาดูภายในกันนะครับว่า
ครับ
captain seat นี่เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สำหรับ
เป็นไงบ้างฮะ
ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ
ครับ
ก็ในงานนี้จริงๆเนี่ยเราก็เปิดให้ลูกค้าจองนะครับ
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความนิยมตอนที่เราปรับ
ครับ
positioning แล้วก็ปรับราคาแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์นะครับ
ครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการ ซี เอ็กซ์ แปด ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
เราขายหมดแล้ว
โอ้โหเห็นเงียบๆอย่างนี้ปลายปีผมพา
<laughs> ครับ ฮะ
ญาติไปดูที่โชว์รูม
ครับ
รถไม่มีส่งนะครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเห็นเงียบๆอย่างนี้ผม
ครับ
โหนึกว่าแบบเออ Mazda เงียบไปปรากฏว่าไปดูเองมีประสบการณ์ตรงนะครับพาญาติไปดูที่โชว์รูมรถยนต์
อืม ครับ อืม
Mazda แถวๆเกษตรนวมินทร์
ครับ อืมครับ
ไม่มีรถส่งครับโอ้โหไม่น่าเชื่อขายดีนะครับอืม
ครับรถรถหมดนะฮะก็ จะเข้ามาอีกทีก็ช่วง
ครับ
กลางปีนี้
อ่าครับ
นะครับก็สามารถจองจองจองได้เลยนะครับ แต่ว่ารออีกสองสามเดือน
ครับ และนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็รายละเอียดของบูธรถยนต์ Mazda ภายในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ในวันนี้ครับ ในช่วงท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อุทัยนะครับที่เปิดโอกาสแล้วก็ให้เกียรติกับเรานะครับมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับได้ดูว่ารถยนต์ Mazda แล้วก็แคมเปญเด็ดๆภายในงานครั้งนี้มีอะไรบ้างครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่อุทัยมากๆที่
ครับขอบคุณครับ
ให้เกียรติกับพวกเรานะครับให้ข้อมูลรายละเอียดของตัวรถแล้วก็รายละเอียดของแคมเปญภายในงานครั้งนี้ครับ
ยินดีครับ